โทรศัพท์หนุ่ม 4,000 แอมป์ของพี่ก็ 4,000 แอมป์แต่ทำไมของหนูอะแป๊บเดียวหมดละของพี่มันอยู่ได้ทั้งวันนะ
ก็น้องถ่าย TikTok ทั้งวันปะล่ะเนี่ย แต่ของพี่หมดไปแล้วไงเอาพี่ถ่ายเยอะกว่า <laughs> ก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นอ่ะเปิดหน้าจอสว่างเยอะสว่างน้อยมีหลายปัจจัยเหมือนกันนะ อย่างเช่นเราเปิดแบบ game boost บางคนเปิด Energy Saving อะไรประมาณนี้ก็ไหลๆลึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บของมันไปเรื่อยๆ ใช้ไปยาวๆอะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเราด้วย จอสว่างจอมืดมีผลเยอะเลยนะ บางแอปพลิเคชันแบบว่าเล่นเกมมันก็จะใช้ CPU ใช้อะไรดึงพลังงานมาใช้เยอะ บางอันนี่ผมไถดูรูปสาวอย่างเดียวใน TikTok นะไอ้นะคนแน่ๆพิมพ์ในคอมเมนต์ได้ แล้วก็บางทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบตเสมอไป การแปลงพลังงานจากแบตไปใช้งานเนี่ยบางที CPU ตัวนี้แรง CPU ตัวนี้เบา CPU เบาดันกินไฟเยอะ CPU แรงกินไฟน้อยกว่า แต่ละรุ่นมันก็เลยแบบว่ามีหลากหลายปัจจัย แล้วก็บางรุ่นทำความร้อนได้ดี ความร้อนได้ต่ำเครื่องที่มันร้อนเนี่ยมันจะเกิดความสูญเสียเยอะ ดังนั้นเนี่ยมันจะใช้พลังงานเยอะกว่าชาวบ้าน บางรุ่นเนี่ยทำความร้อนได้ดี หมายความว่าเย็น มีค่าความสูญเสียน้อย ก็เลยแบบยิ่งประหยัดพลังงาน ยิ่งเย็นใช้พลังงานคุ้มๆร้อนน้อยนั่นเอง ใครใช้มือถือยี่ห้อไหนอยู่นะ มาเล่าให้ฟังบ้างนะครับว่ายี่ห้อไหนใช้แบตได้นานแค่ไหน ผมทำวิจัยอยู่นะพี่ๆใครที่กำลังตามหา iPhone นะ iPhone 13 ลดเยอะมาก แล้วก็ 14 T Pro ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับ ไปพิกัดมาให้แล้ว